ในขณะที่ทองถึงแม้ว่าจะลงไปไกลดอยอยู่นะฮะตอนนี้ก็รอเวลา ข้ามไปปีใหม่ข้ามไปตรุษจีนยังไง ราคาทองคำก็จะพุ่งสูงขึ้นอย่างแน่นอนความผันผวนของราคาทองคำครั้งนี้ นะครับ บรรยากาศเบาบางช่วงสิ้นปีแต่ก็มี นะครับ รายใหญ่อย่างมหาอำนาจเข้ามาทำการเทขายทองทำให้ราคาทองคำนั้นร่วงลงระเนระนาด สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศท้ายปีนะครับแน่นอนก็มีเรื่องของสงคราม ที่จะสงบศึกแล้วก็ส่วนหนึ่งก็กำลังจะรุกคืบกันไป ในขณะที่ราคาทองคำสิ้นปีค่อนข้างจะผันผวน
ข่มขู่แรง กองทัพจีนยิงจรวดมุ่งตรงไปยังไต้หวันในปฏิบัติการซ้อมรบปิดล้อมเกาะ กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนได้ยิงจรวดไปยังทิศทางของเกาะไต้หวันวานนี้ สามสิบ ธันวาคม และส่งเรือยกพลขึ้นรุ่นใหม่ พร้อมเครื่องบินทิ้งระเบิด และเรือรบเข้าล้อมเกาะไต้หวันในวันที่สอง ของการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดของจีน ซึ่งมีจุดประสงค์เพื่อฝึกซ้อมมาตรการปิดล้อมไต้หวัน กองบัญชาการยุทธบริเวณตะวันออกแถลงว่าการยิงกระสุนจริงจะดำเนินไปจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกา หรือ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ จี เอ็ม ที ในทะเลและน่านน้ำ ห้า จุดรอบไต้หวัน และนอกชายฝั่งจีน ขณะที่หน่วยทหารเรือและกองทัพอากาศ ฝึกซ้อมโจมตีเป้าหมายทางเรือและทางอากาศ รวมถึงปฏิบัติการต่อต้านเรือดำน้ำทางตอนเหนือและตอนใต้ของเกาะที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแห่งนี้ การซ้อมรบครั้งนี้มีชื่อว่าภารกิจยุติธรรม สองพันยี่สิบห้า เริ่มขึ้น สิบเอ็ด วัน หลังจากที่สหรัฐประกาศแพ็กเกจขายอาวุธมูลค่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ให้แก่ไต้หวัน และยังเป็นการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดของปักกิ่งจนถึงปัจจุบัน ทั้งในแง่ของพื้นที่ครอบคลุม และความใกล้ชิดกับเกาะไต้หวัน หลังจากที่สำนักงานความปลอดภัยทางทะเลของจีน ได้ประกาศเขตยิงกระสุนจริงเพิ่มอีกสองเขต เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ระดับสูงด้านความมั่นคงของไต้หวันเปิดเผยกับรอยเตอร์ว่า ไต้เปกำลังจับตาดูว่าในการซ้อมรบครั้งใหญ่ครั้งที่ หก นับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นปีที่แนนซี่เพโลซี ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ ในขณะนั้นเยือนไทเป จีนจะมีการยิงขีปนาวุธข้ามเกาะไต้หวันอีกหรือไม่ เหมือนที่เคยทำในครั้งนั้น แหล่งข่าวระบุว่าปักกิ่งดูเหมือนจะใช้การซ้อมรบครั้งนี้ เพื่อฝึกการโจมตีเป้าหมายบนบก เช่นระบบจรวดไฮมาสที่ผลิตโดยสหรัฐ ซึ่งเป็นระบบปืนใหญ่เคลื่อนที่เร็ว ที่มีพิสัยทำงานประมาณ สามร้อย กิโลเมตร และสามารถโจมตีเป้าหมายบนชายฝั่งตอนใต้ของจีนได้
มาดูโรนั่งไม่ติด สหรัฐโจมตีบนบกเวเนซุเอลาครั้งแรก แหล่งข่าวอ้างเป็นโดรนของ ซี ไอ เอ Agencies ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์วานนี้ ยี่สิบเก้า ธันวาคม เปิดเผยว่า สหรัฐเปิดฉากโจมตีท่าเรือริมชายฝั่งเวเนซุเอลา ถือเป็นความเคลื่อนไหวแรกของการเริ่มต้นโจมตีบนบก เพื่อกดดันคาราคัส แหล่งข่าวอ้างเป็นปฏิบัติการโดรนของ ซี ไอ เอ ซี เอ็น เอ็น ของสหรัฐรายงานวานนี้ ยี่สิบเก้า ธันวาคมว่า แหล่งข่าววงในเปิดเผยว่า ซี ไอ เอ ของสหรัฐเปิดฉากโจมตีท่าเรือชายฝั่งเวเนซุเอลาเมื่อก่อนหน้าของเดือนนี้ด้วยโดรน และกลายเป็นการโจมตีเป้าหมายภายในประเทศเวเนซุเอลาจากฝ่ายสหรัฐ การโจมตีด้วยโดรนนี้ไม่เคยมีการเปิดเผยรายงานมาก่อน เข้าทำลายท่าเทียบเรือที่สหรัฐเชื่อว่าแก๊งยาเสพติดเทรนเดอารากัว ใช้เพื่อเก็บยาเสพติดและเคลื่อนย้ายด้วยเรือสำหรับการขนส่ง แต่ทว่าเป็นการโจมตีที่ไม่มีใครปรากฏตัวที่เป้าหมาย ส่งผลทำให้ไม่มีผู้เสียชีวิต แหล่งข่าวสองคนเปิดเผยว่ากองกำลังปฏิบัติการพิเศษสหรัฐได้ป้อนข่าวกรองลับสนับสนุน แต่ทว่าโคโลเนลแอลลี่ไวส์คอปโฆษกกองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษสหรัฐแถลงโต้ว่า ปฏิบัติการพิเศษไม่ได้สนับสนุนในปฏิบัติการนี้ รวมไปถึงการสนับสนุนด้านข่าวกรอง ประธานาสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ดูเหมือนเป็นครั้งแรกยอมรับทางสาธารณะต่อการโจมตีในการให้สัมภาษณ์สัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งการโจมตีสามารถยกระดับความตึงเครียดครั้งใหญ่ ระหว่างสหรัฐและประธานาธิบดีเวเนซุเอลา นิโคลัส มาดูโร ที่ตกเป็นเป้าโจมตีทางการทหารของสหรัฐ
ทนเสียงด่าไม่ไหว อันวาแก้ตัวอีกรอบ มาเลแค่คนกลาง คลี่คลายประเด็นชายแดน ขึ้นอยู่กับไทยและกัมพูชา อันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซียเมื่อวันอังคาร สามสิบ ธันวาคม เน้นย้ำว่าจุดยืนของกัวลาลัมเปอร์เพียงช่วยเป็นคนกลาง และรับประกันการหยุดความเป็นปรปักษ์ระหว่างไทยและกัมพูชาในประเด็นชายแดน แต่การตัดสินใจทั้งหมดทั้งมวลนั้นขึ้นอยู่กับทั้งสองฝ่าย เรามาเลเซียไม่ได้เป็นผู้ตัดสินใจ เขากล่าว ตอบคำถามหนึ่งระหว่างแถลงข่าววาระพิเศษในวันอังคาร สามสิบ ธันวาคม พร้อมระบุเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่มีต่อมาเลเซีย อยู่บนพื้นฐานของความไม่รู้และความมีอคติล้วนๆ เขายังได้ตอบคำถามในเรื่องเกี่ยวกับบทบาทของมาเลเซียในฐานะคนกลางในประเด็นดังกล่าว โดยบอกว่าเพราะการตัดสินใจใดๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อตกลงสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ ที่ประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ จี บี ซี และการประชุมที่ประสานงานโดยกระทรวงการต่างประเทศของเรามาเลเซีย กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ และเวลานี้ หวังอี้ รัฐมนตรีต่างประเทศจีน ทั้งหมดดำเนินการสอดคล้องกับข้อตกลงกัวลาลัมเปอร์ และภายใต้ความเข้าใจและเข้าร่วมอย่างเต็มที่ รวมไปถึงการตกลงกันโดยสมบูรณ์ในท้ายที่สุด ระหว่างสองประเทศไทยและกัมพูชา เขากล่าว อันวายืนยันว่าเขาใช้แนวทางที่สงวนท่าทีและระมัดระวังในการหารือในประเด็นดังกล่าวกับทั้งนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีของไทย และฮุนมาเน็ต ผู้บัญชาการทหารของเราติดต่อกับทั้งสองฝ่าย เช่นเดียวกับรัฐมนตรีต่างประเทศของเรา ก็ติดต่อกับรัฐมนตรีต่างประเทศของพวกเขาเช่นกัน
ยูโรสตาร์ระงับบริการรถไฟทั้งหมด เหตุไฟฟ้าขัดข้องในอุโมงค์ช่องแคบอังกฤษ ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อการเดินทางของประชาชนในช่วงวันหยุดปีใหม่ เมื่อวันอังคารที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยูโรสตาร์ประกาศระงับการบริการรถไฟทั้งหมดในยุโรป หลังเกิดปัญหาขัดข้องของระบบจ่ายกระแสไฟฟ้าภายในอุโมงค์ช่องแคบอังกฤษ ส่งผลให้เกิดความสับสนวุ่นวายในหมู่นักเดินทาง ในช่วงเทศกาลท่องเที่ยวช่วงปีใหม่ ซึ่งจะมีผู้ใช้บริการหนาแน่นที่สุด ผู้โดยสารจำนวนมากต้องเร่งหาทางเลือกอื่นในการเดินทาง หลังจากยูโรสตาร์ประกาศเลื่อนเที่ยวรถไฟทุกเที่ยว ระหว่างลอนดอน ปารีส อัมสเตอร์ดัม และบรัสเซลส์ เกิดปัญหาการจ่ายกระแสไฟฟ้าในอุโมงค์ช่องแคบอังกฤษ ส่งผลให้รถขนส่ง หรือ shuttle train ขบวนหนึ่ง ต้องหยุดชะงักอยู่ภายใน โฆษกของยูโรสตาร์กล่าว การเดินทางไปและกลับจากลอนดอนทั้งหมดจะถูกระงับจนกว่าจะมีประกาศให้ทราบต่อไป เว็บไซต์ของยูโรสตาร์ระบุว่า แม้แต่เส้นทางเดินรถบนภาคทวีปพื้นทวีปที่ไม่ได้ใช้อุโมงค์ช่องแคบอังกฤษ เช่น เส้นทางระหว่างปารีสและบรัสเซลส์ก็ถูกยกเลิกด้วยเช่นกัน
สิงคโปร์เริ่มบังคับใช้โทษเฆี่ยน แก๊งสแกมเมอร์ และบัญชีม้า สูงสุด ยี่สิบสี่ ครั้ง รัฐบาลสิงคโปร์ยกระดับการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ขั้นสูงสุด เริ่มบังคับใช้บทลงโทษเฆี่ยนสำหรับผู้กระทำผิดฐานฉ้อโกง และบัญชีม้า ขั้นต่ำ หก ครั้ง สูงสุด ยี่สิบสี่ ครั้ง มีผลตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป หลังยอดความเสียหายจากสแกมเมอร์พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ ตั้งแต่วันอังคารที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป กฎหมายอาญาฉบับแก้ไขของสิงคโปร์จะมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการ โดยกำหนดให้การเฆี่ยนเป็นบทลงโทษภาคบังคับสำหรับความผิดฐานฉ้อโกงขั้นรุนแรง เพื่อเป็นการป้องปรามขบวนการมิจฉาชีพ ที่สร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจและสังคมอย่างหนัก กระทรวงมหาดไทยสิงคโปร์แถลงว่า การต่อสู้กับสแกมเมอร์ถือเป็นภารกิจเร่งด่วนระดับนาฏเนื่องจากสถิติตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ จนถึงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบห้า พบว่า สิงคโปร์มีผู้ตกเป็นเหยื่อกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น ราย และสูญเสียเงินรวมกันสูงถึง สองพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ แปดจุดแปด หมื่นล้านบาท ผู้ที่เป็นสมาชิกกลุ่มมิจฉาชีพ ผู้สรรหาคนเข้าขบวนการ หรือตัวการในการหลอกลวง จะต้องได้รับโทษเฆี่ยนอย่างน้อย หก ครั้ง และสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบสี่ ครั้ง นอกเหนือจากโทษจำคุกและปรับเงิน สำหรับบัญชีม้า หรือผู้ที่ยินยอมมอบบัญชีธนาคาร ข้อมูลซิงพาส หรือซิมการ์ดให้มิจฉาชีพนำไปใช้ จะถูกลงโทษเฆี่ยนสูงสุด สิบสอง ครั้ง ตามดุลพินิจของศาล
เรื่องของสงครามยูเครนระหว่างรัสเซียกับทางฝั่งของ ยูเครนนะครับที่มีสหรัฐอเมริกาเข้ามาทำการเจรจา นะครับผลการเจรจาก็ดูทิศทางที่ดีฮะปรากฏว่าจู่ๆ โดนัลด์ทรัมป์นะครับก็รับแจ้งจากวลาดาเมียร์ปูติน ว่ายูเครน ทำการใช้โดรนจำนวนเข้าเก้าสิบเอ็ดลำ เข้าทำการโจมตีบ้านของวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียซึ่งเป็นประธานาธิบดี นะครับได้รับความเสียหายแต่ประธานาธิบดีปูตินนั้นรอดชีวิตเรียกว่าจะเป็นการลอบสังหารประธานาธิบดีปูติน นะครับทรัมป์นะครับบอกว่าได้ยินเรื่องนี้รู้สึกไม่สบายใจ นะครับแล้วก็ มาเกิดเหตุไม่รู้จังหวะรู้ที่รู้เวลานะครับทำให้การเจรจาระหว่าง ยูเครนกับทางฝั่งรัสเซียซึ่งสหรัฐอเมริกาเป็นคนเจรจานั้นอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากมากขึ้น นะครับและแนวโน้มที่จะเจรจากันได้นั้นก็ยากมากขึ้นเลยทีเดียว ในขณะที่จีน ก็ทำการยิงขีปนาวุธ ผ่านช่องแคบไต้หวันอ้อมไต้หวันไป นะครับเพื่อทำการข่มขู่ไต้หวันกว่าสองร้อยลูก นะครับ สถานการณ์ตอนนี้ระหว่างไทย กับทั้งฝั่งของเขมรก็เป็นการหยุดยิงเป็นการชั่วคราว นะครับ ทหารไทยเหยียบกับระเบิด ขาขาดเป็นรายที่เก้า นะครับการปะทะ ถึงแม้จะหยุดเป็นการชั่วคราวก็มีการขุดพบที่จังหวัดตราด นะครับมีทหาร เขมรมาฝังวัตถุระเบิด ไว้บริเวณชายแดนนะครับในพื้นที่ของประเทศไทย นะครับนี่คือความขัดแย้งหลักๆที่กำลังขึ้นช่วงสิ้นปีฮะที่แน่นอนฮะยาวข้ามปี ไปปีใหม่แน่นอน
哇，那是什么？哇，吓一跳！什么东西啊？啥玩意儿？这什么东西啊？哎呦妈呀！不要了啊！要打仗了吗？啊！我靠！哎呦呦！发了好几颗导弹了！哎呦，哎呦，呃，太危险了吧！我们今天在幼儿园摆摊哎，搞啥？嗯，这是啥情况啊？打仗了吗？要打仗了吗？吓死人了！
哇！发发射导弹了，看见没有？看见没有？呜！
จากความขัดแย้งของมหาอำนาจ ความขัดแย้งของในฝั่งของเอเชีย ความขัดแย้งในตะวันออกกลางนะครับที่อิหร่านกับซาอุดิอาระเบียมีแววจะซัดกันอีกรอบนึงเนี่ย ส่งผลทำให้ราคาทองคำนั้นนักวิเคราะห์มองว่า นะครับร่วงลงในวันจันทร์ที่ผ่านมาคือวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับแล้วก็ถึงสองร้อยบาทสองร้อยดอลลาร์สหรัฐอเมริกา <coughs> ร่วงลงนะครับก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาทองคำที่พุ่งขึ้นไปกว่า สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐอเมริกา นะครับแล้วก็ ร่วงลงมาเหลือ สี่พันสามร้อย นะครับ เจ็ดสิบ ดอลลาร์สหรัฐก็ลงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ <coughs> พอวันที่ สามสิบ นะครับราคาทองคำก็ พุ่งขึ้นฮะแต่ก็มีการประเมินว่าจะไม่ถึง สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐอเมริกา นะครับสาเหตุที่ทองร่วงลงก็คงเกี่ยวกับ เหตุที่ยูเครนเข้าทำการโจมตีบ้านของวลาดาเมียร์ปูติน นะครับซึ่งทำให้สถานการณ์นั้นแย่ลงแต่ขณะเดียวกันถ้าไปดูในเชิงสถิติ ย้อนหลังไปประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า ปี ราคาทองคำเนี่ยจะผันผวนในช่วงสิ้นปี ยี่สิบเก้า สามสิบ นะจนกระทั่งปิด นะซึ่งรอบนี้ก็เป็นลักษณะเดียวกัน แต่จะพุ่งอีกรอบหนึ่ง นะครับกว่า ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาต่อออนซ์นะครับ ประมาณหลังวันที่ ห้า มกราคม แล้วก็ช่วงตรุษจีนเนี่ยก็มีโอกาสทะลุ ไปชิดเพดานประมาณ หกพัน ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว นะครับในขณะที่ เงิน นะครับก็มีรายงานว่าขึ้นเหมือนกันนะครับแต่การขึ้นของเงินเนี่ย มีความน่ากังวลและน่าห่วงตรงที่ว่ามีมหาอำนาจเข้าไปยุ่งไม่ต่างอะไรกับทองนะซึ่งนักลงทุนเงินเนี่ยมีความเสี่ยงสูง นะครับเพราะว่าลงทีมันลงมากกว่าทองถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ในขณะที่ทองถึงแม้ว่าจะลงไปไกลดอยอยู่นะฮะตอนนี้ก็รอเวลา ข้ามไปปีใหม่ข้ามไปตรุษจีนยังไง ราคาทองคำก็จะพุ่งสูงขึ้นอย่างแน่นอนความผันผวนของราคาทองคำครั้งนี้ นะครับ บรรยากาศเบาบางช่วงสิ้นปีแต่ก็มี นะครับ รายใหญ่อย่างมหาอำนาจเข้ามาทำการเทขายทองทำให้ราคาทองคำนั้นร่วงลงระเนระนาด ก่อนหน้านั้นก็ซื้อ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 นะครับเพราะหวังไปเก็งกำไรปีหน้าแต่รอบนี้เขาเทขายสิ้นปีเพื่อกินบรรดาแมลงเม่าทั้งหลายนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ